สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำบอร์ดเกมที่ชื่อว่าโรงแรมสีเลือดเนาะ เกมนี้เป็นเกมแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ hand management หรือว่าบริหารการ์ดบนมือเราครับ แล้วก็ สร้างการ์ดที่จะทำให้เราเนี่ย ทำแต้มได้เยอะขึ้นบริหารการ์ดบนมือได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เกมก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่า ดูชื่อเกมกับหน้าปกเนี่ยมันดึงดูดอยู่นะครับ คนที่เข้ามาเนี่ย มีหลายๆคนแล้วที่เข้ามาแล้วอยากเล่นเกมนี้เลย แต่เขาอ่ะไม่เคยเล่นบอร์ดเกมมาเลยก็มีนะครับ แล้วผมก็คิดว่ามันแนะนำยากอยู่นะ เขาอาจจะงงๆอยู่ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมลองมาแนะนำ คิดว่าผมเรียบเรียงมาเรียบร้อยแล้วแหละว่าผมควรจะแนะนำการเล่นยังไงดีเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมซื้อมาพร้อมตัวเสริม เล่นได้ผมเล่นได้ไม่เยอะเลยอะเพราะว่า ลูกผมเนี่ยยังเล็กอยู่แล้วแม่เขาอะเห็นว่ามันมีการฆ่าคนเพื่อให้ได้เงินอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยยังไม่อยากให้ลูกเล่นแต่ว่าสำหรับผมแล้วอะถ้าค่อยๆพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเด็กก็อาจจะเข้าใจได้นะครับเราอาจมีการปรับเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเดี๋ยวไว้คราวหลังถ้าลูกค้ามาหรือว่าลูกผมเล่นผมคิดว่าให้ลูกเล่นได้เมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะเล่นแล้วก็อัดวิดีโอมาให้ดูแล้วกันว่าเวลาเล่นมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่เกมโรงแรมสีเลือดหรือภาษาอังกฤษก็คือ Bloody Inn นั่นเอง มาลองดูวิธีการเล่นกันดีกว่านะครับ มาครับเรามาดูวิธีการเล่นกัน คืองี้ผมจะย่อยกฎทั้งหมดนะครับจาก 100% นะครับให้เหลือแค่ประมาณ 30% แล้วกัน 30 ถึง 50% แล้วกันครับผมประมาณนี้ให้แบบเข้าใจว่าเกมมันจะประมาณไหนนะครับไม่ได้ลงรายละเอียดเจาะเข้าไปแบบ ลึกมากเท่าไหร่นะครับแค่สอนแบบผ่านๆให้เข้าใจไปก่อนแล้วเดี๋ยวเวลามาเล่นหรือว่าเวลาผมเล่นให้ดูคราวหลังเนี่ย ผมจะลองเล่นแบบโซโล่คนเดียวแล้วก็อธิบายถึงรายละเอียด ของการเล่นให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็คือให้ดูโฟว่า เกมการเล่นเป็นไงก็คือเราจะมีทั้งหมด3เฟสก็คือเฟสของแขกที่อยู่ด้านนี้เนาะเข้าพักแล้วก็ เฟสของการทำ action ก็คือ เราทำ action ได้ทั้งหมด2อย่างจาก5อย่างนะครับแล้วก็ phase ของแขกออกจาก ที่พักนะครับก็คือมาถึงแขกเข้าห้องพักก่อนเลย phase แรก ไม่ลึกถึงลงรายละเอียดนะจริงๆมันมีการแบบวางการ์ดตรงห้องพักของ พวกเราเลยนะครับนี่แบบนี้ อันนี้คือเป็น tag นับคะแนนแล้วก็อันนี้เป็นกุญแจห้องของ เราที่ต้องรับผิดชอบเกมเนี้ยใครมีเงินเยอะที่สุดชนะนะครับ ใครมีเงินเยอะที่สุดอะชนะ แค่นั้นเลยแล้วก็เราจะทำเงินได้จากไหนก็คือการฆ่าคนแล้วเอาคนไปฝังศพนะครับถึงจะได้เงินตรงนั้นมาฟังดูแล้วโหดร้ายเนาะ โคตรโหดร้ายเลยอันนี้ไง พอแฟนผมได้ยิน concept แบบนี้ปุ๊บเขาบอกว่าลูกอย่าเพิ่งเล่นเลยมันมีการฆ่าคนแล้วฝังศพคนอีกโหดร้ายเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าคนที่มาอย่างเงี้ย พวกโตๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ รู้เรื่องกันแล้วเนาะว่ามันเป็นแค่เกมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย ชอบกันเหมือนกันนะที่หน้าปกเนี่ยเขาก็เลยจะหยิบเกมนี้มาแล้วก็แบบจะให้ผมสอนแต่ถ้าเขาไม่เคยเล่นเลยอะอย่างที่ผมบอกว่าผมจะลองให้เขาเล่นเกมอื่นก่อนเพราะว่าอันนี้กฎมัน ยุบยับจริงๆแต่อันนี้ผมสอนแค่คร่าวๆจาก 100% เนาะอย่างที่ผมบอกย่อยเหลือแค่ 30-50% เท่านั้นก็คือเฟสแรกก็คือแขกเข้า2ทำ action ทำ action ของผู้เล่นแต่ละคนมีอะไรบ้างเราทำได้ทั้งหมด2 action จาก5 action นะก็คือทำได้2ครั้ง ต่อ1รอบ คือการเชิญแขกก็ จ่าย นี่ครับเวลาเชิญแขกมันจะมีตัวเลขอยู่นี้นี่เลข3อยู่บนที่เป็นรูปบ้านอย่างนี้นะครับอันนี้เลข1นี่เลข1อันนี้เลข0นะครับเลข0ก็คือหยิบได้ฟรี นี่อันนี้เชิญแขก อันนี้เลข2อย่างผมเชิญคนนี้ขึ้นมือคนนี้เชิญไม่ได้คนนี้3สมมุติเชิญคนนี้ขึ้นมือผมก็ทิ้งคนงานผมคนงานเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นชาวบ้านเนาะเป็นชาวบ้านหรือเรียกว่าคนงานละกันก็คืออยู่บนมือเรา2ใบ ผมเชิญคนนี้ใช้1ใบผมก็เลือกทิ้งคนงานไว้ที่โถงลานโถงเหล้าหรือโรงเหล้าแล้วกันห้องนั่งเล่นดีกว่ามันเหมือนห้องนั่งเล่นอ่ะ ทิ้งไว้ที่ห้องนั่งเล่น แล้วก็ได้แขกคนนี้ขึ้นมือแล้วก็ตาคนอื่นวนไปสมมุติคนนี้หยิบอันนี้คนนี้หยิบอันนี้เชิญคนนี้ไปแล้วก็มาตาผมอีกทีตาผมอีกทีสมมุติผมเชิญอีกคนนึงผมจะเชิญคนนี้ ทิ้งการ์ด2ใบใช่ไหมครับนี่ ทิ้งการ์ด2ใบเนาะผมก็ต้องทิ้งคนงานไว้ที่นี่เหมือนเดิมส่วนคนอื่นที่เราเพิ่งเชิญมาเนี่ยเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดอ่ะเขาก็จะออกจากโรงแรมไปอันนี้คือการเชิญแขกหรือ ติดสินบนแขกนะนั่นเองนะครับอันนี้คือ action แรกส่วน action ที่2คือ action การต่อเติม เวลาเราต่อเติมเนี่ยเราต้องมีการ์ดอยู่บนมือเนาะการ์ดอยู่บนมือไม่ว่าเป็นการ์ดไหนก็แล้วแต่ที่มีรูปบ้านนะครับ มีรูปบ้านเนี่ยอันนี้มีรูปบ้านเวลาต่อเติมเราก็เหมือนเชิญแขกเลยสมมติการ์ดบนมือผมมีแบบนี้ผมจะสร้างที่ต่อเติมอันนี้หรือว่าสร้างอันนี้สมมติผมสร้างอันนี้แล้วกัน ผมสร้างผมก็วางอันนี้ไว้แล้วก็ทิ้ง ทิ้งคนลงไป ตรงห้องรับรองหรือว่าร้านเหล้าตรงนี้เลย และอันนี้ก็สร้างเป็นบ้าน เวลาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะบอกอยู่ว่าสร้างขึ้นมาคุณจะได้ อะไรอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ พอสร้างเสร็จ action ต่อมาก็คือ action ฆ่าคน action ฆ่าคนเนี่ยคือ การ ที่เราเนี่ยฆ่าคนคนหนึ่งโดยการที่เราเนี่ย ดูตัวเลขเหมือนเดิมเลย ดูเลือกตัวเลขตรงนี้ นี่อันนี้ใช้2การ์ด2ใบในการฆ่า ก็อย่างที่บอกว่าอันนี้ใช้การ์ด3ใบในการฆ่าเนาะเหมือนพวกติดสินบนหรือการสร้างบ้านเลยนะครับ สร้างส่วนต่อเติม ผมพูดผิดสร้างส่วนต่อเติม สมมุติว่าผมมีการ์ดบนมือ3ใบแบบนี้เหมือนเดิม การ์ดบนมือ3ใบ แล้วผมก็เลือกที่จะฆ่าคนนี้ว่าคนนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ยได้ตังค์เยอะนี่ ได้ตังค์ดูตรงไหนได้ตังค์ดูตรงนี้เลยครับตังค์ ผมเลือกที่จะฆ่าคนนี้ใช้3ใบ ผมก็เลือกทิ้ง การ์ดคนงาน วางไว้ที่นี่ แล้วก็ทิ้งการ์ดแขกผู้สมรู้ร่วมคิดออกไป แล้วก็ฆ่าคนนี้โดยพลิก เป็นศพอยู่ที่หน้าผม action ต่อไปก็คือ action การฝังศพก็เหมือนเดิมครับ ใช้การ์ด3ใบ ผมทิ้งการ์ด3ใบ อันนี้ action ต่อมาแล้วนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยบนมือผมเนี่ยไม่มีการ์ดเลยใช่ไหมครับ ผมก็ไม่สามารถฝังศพเขาได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมมีการ์ดแล้วกัน ผมมีการ์ด3ใบแล้วกัน สมมุติผมมีการ์ด4ใบ 4ใบ ผมจะเอาคนนี้ฝังศพ ผมก็ทิ้งการ์ดเหมือนเดิมเลย ทิ้งตรงนี้ออกไป แล้วก็เอาคนนี้ฝังศพ ฝังไว้ตรงไหน ฝังไว้ที่เราเพิ่งสร้างไปอย่างอันเนี้ย เราสร้างมาเนี่ย เราใช้2คนในการสร้าง แล้วมันก็ซ่อนคนได้2ศพด้วยเช่นกัน ผมก็เอาอันเนี้ยมาเหน็บไว้ตรงนี้ นี่ แล้วก็ได้ตังตามนี้เลยครับ ตังตามที่มันบอก นี่ ตามนี้เลย ผมก็เดินแท็กตรงนี้ไป สมมุติว่าอันนี้ได้26ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น31เนาะ ผมก็ตังมาอยู่ที่31อันนี้ แล้วก็ action สุดท้ายก็คือ action การไม่ทำอะไรเลยหรือฟอกเงิน ฟอกเงินเวลาฟอกเนี่ย เราก็แค่เลือกที่จะลดได้ทีละ10บาทจากเงินตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นเช็ค สมมุติว่าผมลดทิ้ง จาก30ผมลด20 20แล้วกันก็เหลือ21เนาะ ผมก็จะได้เช็คมา2อัน อันนี้ก็คือ action ที่5 action สุดท้ายที่เราจะทำได้ก็คือการฟอกเงิน แล้วพอ เราเล่นกันจบ2 action แล้วเนี่ยมันก็จะเป็น phase ของ แขกออกจาก ที่พักแขกออกจากที่พักก็คือถ้าสมมุติว่าแขกคนไหนไม่ตายหรือไม่ถูกเชิญขึ้นเชิญออกไปเนี่ยอย่างอันเนี้ยแขกออกไปแล้วสมมติแขกอันนี้แขกก็ไม่อยู่แล้วโดนเชิญขึ้นมือหรือโดนฆ่าไปแล้วสมมุติว่าผมมีแขกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับผมก็จะได้ตังค์1 บาทด้วย เวลาแขกออกเนาะเหมือนเป็นทิปให้ผมผมก็จะเลื่อนแท็กไปชึบแบบนี้ อันนี้คือแขกออกแล้วก็ถ้าสมมุติว่า ตอนแขกออกเนี่ยถ้ามีตำรวจอยู่เนี่ยครับแล้ว มันมีศพที่ไม่ได้ฝังอยู่เนี่ย
Hey guys.
เราต้องจ่ายตังค์10 บาทในการฝังศพเนาะก็คือเสีย10 บาทแล้วก็ อันเนี้ยก็เอาออกจากเกมไปเลยโดยที่เราไม่ได้ตังค์ด้วยนะครับอันนี้ถ้าสมมุติว่ายังมีตำรวจเนี่ยอยู่ในห้องพักเรามันก็จะมาเกิดกับอันที่3นี้ก็คือ1 1จริงจริงๆต้องบอกว่า1ตำรวจสอบสวนก่อนว่าใครมีศพ อยู่ไหม2ก็คือ เช็คนักเดินทางเช็คเอาท์ก็คือได้ตังค์จาก ได้ทิปจากการที่เขายังอยู่ห้องเราอยู่แล้วก็ จ่ายค่าอันที่3ก็คือจ่ายค่าแรงถ้าสมมุติว่าผมมีการ์ดบนมือ แบบนี้3ใบผมต้องจ่ายค่าแรง3 บาทผมก็ลดไป1 2 3แต่ถ้าผมไม่มีการ์ดบนมือเลยเนี่ยเวลาจ่ายค่าแรงผมก็ไม่ต้องจ่ายเลย อันเนี้ยคือ การจบเฟส3นั่นเองเกมก็ประมาณนี้เลยครับก็คือ เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่มันมีตรงนี้ด้วยครับมันมีตรงนี้ ลูกน้องเราเนี่ย ลูกน้องเราหรือและคนงานเราเนี่ย มันจะไม่มีความสามารถอะไรเลยแล้วก็เวลาทิ้งลงร้านเหล้าใช่ไหมครับเวลาเชิญแขกเราปกติเราต้องเชิญตามตัวเลขตรงนี้ แต่ถ้าเราเชิญคนงานของเราเนี่ย นี่สมมุติว่าเราเชิญคนงานเราหรือว่าเชิญพวกชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้เราสามารถหยิบได้2ใบเลยปกติว่าเราจะเชิญคนเนี่ยเราเชิญคนนี้ก็หยิบ0ใบเราก็หยิบคนนี้ขึ้นมือแต่ถ้าเราเชิญคนงานเราสามารถหยิบขึ้นมือได้2ใบเลย แบบนี้นะครับ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ อันนี้เรื่องของ สัญลักษณ์และสัญลักษณ์ก็คือคนงานเราไม่มีอะไรเลยเขียนว่าชาวบ้าน ธรรมดาคราวนี้มาดูสัญลักษณ์การติดสินบนนี่ครับ คือสัญลักษณ์การติดสินบนเนาะก็คือเป็นรูปเงินคนเนี้ยเวลา เราได้คนนี้มาเป็นพวกเนี่ยแล้วเวลาเราเชิญแขก เหมือนเราทิ้งคนนี้ไปเนี่ยคนนี้เขาชอบการติดสินบนเขาก็จะกลับขึ้นมือเรา ยกตัวอย่างเช่นสมมติอันนี้มี2 ใช้การ์ด2ใบในการ เชิญแขก ติดสินบนแขกหรือเอาแขกขึ้นมือเนี่ย ผมมีคนนี้อยู่กับพนักงานใช่ไหมครับผม เลือกลงพนักงานหนึ่งเลือกลงคนนี้หนึ่ง ผมได้ใบนี้มาแต่ว่าคนนี้ชอบการติดสินบนเขาก็จะกลับขึ้นมือผมอีกครั้งหนึ่งนี่คือการติดสินบนแล้วก็มาคนต่อมา การชอบการต่อเติมบ้านคนนี้ เวลาเราสร้างบ้านเนี้ยสมมุติสร้างอันนี้ ผมสร้างใช้2อัน ผมต้องทิ้งตำรวจคนนี้คนหนึ่งแล้วก็ คนก่อสร้างคนหนึ่งเพื่อสร้างบ้านอันนี้ที่ต้องใช้2คนใช่ไหมครับผมสร้างปุ๊บผมก็หยิบอันนี้กลับขึ้นมือเพราะว่าเขาชอบต่อเติมบ้านหรือสร้างห้อง นั่นเอง นี่อันนี้ก็คือการต่อเติมหรือว่า สร้างที่เป็นรูปบ้านเนี่ยเนาะ แล้วก็อันที่3การฆ่าคน การฆ่าคนเวลาเราฆ่าเนี่ยถ้ามี การ์ดรูปที่เป็นสัญลักษณ์รูปปืนเนี่ยเวลาเราฆ่าเราก็ทิ้ง การ์ดนี้ไปเขาก็จะกลับขึ้นมือ <coughs> โทษครับแล้วก็ มาที่การฝังศพ คนนี้เป็นรูปเหมือนบาทหลวงเลยเวลาฝังศพเนี่ย เขาก็จะ ใช้สมมุติว่าฝังศพคนนี้แล้วกันฝังศพคนนี้นี่ใช้2การ์ดถ้าผมมีอันนี้อันนี้อันนึงอันนี้อันนึง ผมก็ทิ้งอันนี้ไปเลยแล้วอันนี้ก็กลับขึ้นมือ แบบนี้อันนี้คือการฝังศพ โดยคร่าวๆรวมๆก็ประมาณนี้จบเกมเนี่ยใครมีตังเยอะสุดชนะแล้วก็ตังเนี่ยตอนตังที่เป็นเงินสดอ่ะมันตันได้แค่40เพราะฉะนั้นเวลาเราฝังศพไปอ่ะอันนี้ได้18บาทแล้วเราอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะเราจะไม่ได้ตังเป็นเช็คมานะครับ เท่ากับว่าตานั้นอ่ะถ้าเราคิดดูอ่ะเราก็ยังไม่ฝังในตานั้นดีกว่าหรือว่าเราต้องดูด้วยว่าตำรวจเนี่ยอยู่ในห้องหรือเปล่าถ้าตำรวจอยู่ในห้องยังไงเราก็ต้องฝัง กฎมันมีเยอะอะอย่างเช่นเอาไปฝัง คนอื่นก็ได้แล้วก็แบ่งตังค์คนละครึ่ง คนคนอื่นเนี่ยแทนที่เอ้ยเดี๋ยวตาเขาเนี่ยเขาจะเลือกฝังศพของเขาในห้องนี้ แต่ถ้าเราเอาอันเนี้ยไปฝัง เอาไปฝังในห้องเขาเงี้ยบางครั้งเขาไม่มีที่ฝังศพขึ้นมาเงี้ยเขาก็อาจจะต้องสร้างห้องก่อนแล้วมันไม่ทันกับการที่ ตำรวจเนี่ย ยังพักอยู่อย่างเงี้ยครับรายละเอียดมัน มีเยอะไปหมดแต่ว่าอันเนี้ยผมพูดคร่าวๆแล้วกันว่าเกมมันจะประมาณนี้เลยผมชอบนะเดี๋ยวไว้คราวหลังเนี่ย ผมอาจจะลองเล่นโซโล่เนาะ ลองเล่นโซโล่แล้วก็ ลองอัดวิดีโอมาให้ดูว่ามันจะประมาณไหน กฎเขาก็จะมีบอกนะครับ วิธีเล่นโซโล่ยังไงคะแนนถ้าคุณคะแนนแบบ ถ้าคุณคะแนนมีตังถึง150 130 149อะไรเงี้ยเขาจะมีบอกอยู่ว่า ถ้าเรา อยู่ที่ต่ำสุด110 ฟังถึง129 ฟัง เราก็เป็นคนดูแลเจ้าปัญหา 130ถึง149 เป็นคนดูแลที่แสนอันตราย 150ถึง169 เป็นคนดูแลที่แสนชั่วร้าย ถ้า 170 ขึ้นก็เป็นคนดูแลโรงแรมเยี่ยงปีศาจ ก็สุดท้ายแล้วถ้า ผมเล่นมาเนี่ย ผมยังไม่เคยถึง 170 เลยนะครับ 170 คะแนนอะหรือว่า 170 บาทอะ170 ฟังเนี่ยผมยังไม่เคยถึงเลย ผมเล่นมาประมาณ 3-4 ครั้งแล้ว มันก็จะมีเทคนิคหรือว่าวิธีคิดต่างๆ เยอะแยะไปหมด แล้วก็มีความสามารถของตัวบ้านด้วยนะ เวลาสร้างบ้านเนี่ย อย่างเช่นความสามารถมันอาจจะบอกว่า จากนี้เวลาคุณสร้างห้องนี้หรือว่าสร้างบ้านหรือว่าสร้างส่วนต่อเติมเนี่ย เวลา คุณยังไงอะคุณเล่นการ์ดในการเชิญแขกอย่างเงี้ย คุณเล่นน้อยลง 1 ใบ สมมติว่าเวลาผมจะเชิญแขก 3 คน ผมเล่นน้อยลง 1 ใบใช่ไหมครับ เอ้ย เชิญแขกเบอร์ 3 อย่างเงี้ย แล้วผมเล่นการ์ดน้อยลง 1 ใบ ผมมีคนที่ชอบติดสินบนกับชาวบ้าน 1 อัน ผมก็เลือกที่ผม เล่นได้น้อยลง 1 ใบจาก 3 ใบ ผมก็ทิ้งได้ 2 ใบ ผมทิ้งใบนี้ใบนี้ใบนี้กลับขึ้นมืออีก อย่างเงี้ยทำให้แบบบนมือเราสามารถเล่นการ์ดต่อเนื่อง หรือว่า ทำคะแนนได้ต่อเนื่องได้เยอะขึ้น มันจะมีทั้งแบบ เปลี่ยน room service เป็นแบบนี้ ถ้าสมมติเวลาแขกเข้าห้องเรา ปุ๊บเนี่ยเราสามารถได้ตังค์ได้เลยนะ แล้วก็มีแบบเวลา แขกออกหมดแล้วหรือว่า จบเกมหรือยังไงเนี่ย ก็จะได้คะแนนตาม สีการ์ดของแขกที่ สีการ์ดของแขกที่ออกไปอย่างเช่นว่ากองทั้งเกมเนี่ยมีการ์ดสีฟ้าอยู่ 10 ใบอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะได้ 10 คะแนนเลยนะ ประมาณนี้ไม่นับกับคนที่ตายหรือว่าออกจากเกมหรือขึ้นอยู่บนมืออะไรนะครับ คนที่ออกไปได้เนาะ ก็ได้เงินตามนั้น มันจะมีแบบการ์ดหลาย ๆ แบบเลย แล้วก็ตัวเสริมเนี่ยทำให้เราเล่นได้แบบ เยอะขึ้นไปอีก มีการ์ด ความสามารถที่เราจะทำนู่นทำนี่ได้เยอะเลย แล้วก็มีคนแปลกๆ ใหม่ ๆ เข้ามาอีกเต็มไปหมดเลยครับ มันก็เลยแบบ จะไม่ค่อยเหมาะกับผู้เล่นใหม่ต้องเล่นไปเล่น เกมมาสักระยะหนึ่งหรือว่าหลายๆเกมหน่อยละกันหรือว่าชื่นชอบเกมแนวการ์ดที่ชอบอ่านการ์ดหรือว่าทำ combo ของการ์ดอะไรเงี้ยครับผมว่าเกมนี้สนุกแล้วผมก็ชอบด้วยอยากเล่นกับลูกแต่ลูกยังเล่นไม่ได้ผมก็นั่งเล่นโซโล่คนเดียวไป แหละ
Oh my god.
ประมาณนี้เกมก็จะประมาณนี้เลยขอบคุณที่รับชมนะครับ